สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆที่ติดตาม Channel H L K T ทุกคนเลยนะก็ ห่างหายกันไปนานนะไม่รู้ว่าหลายๆคนจำกันได้หรือเปล่านะครับ เมื่อไม่กี่วันนะที่ที่เอ่อ stream นะมีคนมาถามว่าซื้อช่องมาเหรอไม่ได้ซื้อช่องนะนี่เป็นช่องของผมเองนะผมแค่ลบคลิปไปนะเพราะว่าคลิปมันติดลิขสิทธิ์หลายคลิปนะผมขี้เกียจไปนั่งไล่ตามแก้นะก็เลยเออลบแม่งไปเถอะนะก็คลิปเก่าๆเป็นคลิปเกี่ยวกับ ไอ้ LINE Rangers นะก็มีหลายๆคนถามว่าเออผมไม่เล่นเหรอใช่ครับผมไม่เล่นแล้วนะผมขี้เกียจเล่นนะ ซึ่ง ไอ้เกมเศรษฐีนี่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นหรอกนะ เพื่อนชวนเล่นนะก็เลยแบบติดอยู่นะ <laughs> ติดอยู่มันหาเพชรง่ายด้วยแหละช่วงเนี้ยเออดูดิ คือผมหาเพชรแป๊บเดียวอ่ะได้เป็นหมื่นนะฮะ หาเพชรง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะนะผมคิดว่า ก็วันนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะเออไม่ใช่อีเวนต์ใหม่หรอกคือมันมาตั้งนานแล้วแหละแต่มันยังเล่นไม่ได้นะเออก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ใหม่แล้วก็เป็น ไอจี้ จี้สุดฮิตเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าไม่ได้ไม่ได้อยากได้อะไรมันมากนะเออเอาจริง แต่ว่า ก็ มีกล่องฟรีๆอยู่นะก็เดี๋ยวจะเปิดก่อนสักหน่อยนะ เผื่อ อ้าว เอ้ยได้ A บวกว่ะ เฉยเลย ผมว่ามันได้ยากมากนะผมเปิด ผมเปิดอีกอันหนึ่งไปอ่ะอีก ไอ ดี หนึ่งอ่ะซึ่งแม่งแบบ แทบไม่ได้อะไรเลยอ่ะเออ เฮ้ยได้เอเฉยเลยว่ะ เฮ้ยมันมาว่ะ เหมือนอยากให้เราเล่นต่อป่ะเนี่ย
Nope.
เพชรมีอยู่อ่ะแต่แบบไม่อยากจะลงอะไรกับที่มันเป็นแบบนี้เลยอ่ะเอ้ยแต่ได้เอน้ำยาเอสมาอันหนึ่งแล้วว่ะ
Nope.
เหมือนอยากให้เราเล่นต่อหรือเปล่านะ
Nope.
โอ้โหอะไรกันเนี่ย เนี่ยดูดิ หมดแล้วมั้ง คือก่อนหน้านี้ผมก็เปิดผิดไปนะไอไอวันที่อีเวนต์มันมาวันแรกอ่ะเออ วันที่อีเวนต์ ใช่ฮะ วันที่อีเวนต์มันมาวันแรกอ่ะผมไปเปิด เปิดเลยอ่ะเออซึ่งแบบว่า เราเป็นคนไม่ชอบอ่านด้วยไงก็เลยแบบ what อะไรเงี้ย มารู้ที่หลังแม่งมาวันที่ยี่สิบเก้า โอ้โห แบบว่าจบเลย เนี่ยผมได้มาอันนึงแล้วว่ะโอ้โหมันต้องใช้สามอันน่ะ ป้าผมว่าต้องจัดซะหน่อยแล้วก่อนไปลงลีกนะเออ คลิปจะยาวไปไหมเนี่ย อ่ะสัก พันเพชรแล้วกันนะป่ะ หรือว่า พันเพชรนี่แหละพอแล้ว ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ เฮ้ย A บวกมาอีกอันหนึ่งแล้วว่ะ ได้ A บวกสองอันแล้วเนี่ย
Nope.
เอ้ยได้ S อีกอันหนึ่งแล้วขาดอีกอันเดียว โอ้โหสุดยอด
Nope.
ต้องใช้สามอันใช่ไหม
Nope.
โอ้โห
Nope.
โหกดลงไปแล้วมันยั้งมือไม่อยู่อ่ะดิ
Nope.
โอ้โห โอ้โห
Nope.
จะเปิดแค่เหลือเพชรหมื่นหนึ่งนะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเออ เอ่ออัปเกรด ป่าวะ อ่ะอัพแสงไว้แล้วกัน เต็มแล้วปะเนี่ย อ่ะอีกห้าร้อยนะฮะ ขอให้ได้ S อีกอันเถอะเออ เอ้ยมันเต็มแล้วปะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เปิดนี่แล้วกัน โอ้โห
Nope.
ได้ A บวกอีกแล้วว่ะ
Nope.
อยากได้ S อ่ะขาดอันเดียวเองขอหน่อยได้ไหม
Nope. Nope.
โอ้โหไม่มาเลย เห็นมีคนในไอ้กิวหรืออะไรบ่นว่ามันได้ยากมากนะ
Nope.
อ่ะโอเคผมพอแค่นี้นะพอแล้วนะ อ่ะเหลือไอ้นี่อีกปะ ไม่ได้ อ่ะพอแล้วไปดูกันนะว่าได้อะไร ได้อะไรที่มัน โอ้โห ไม่ได้อะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างเลยอะ อ่ะ มาต่อกันนะเมื่อกี้ หลุด เฉยเลย เฮ้ย ผมขาดอีกอันเดียวเองอ่ะ อยากได้ว่ะ มาแล้วก็มันก็ต้องไปปะ ไปต่อ ขาด A บวกอีกอันนึงกับ S อีกอันนึงอ่ะ โอ้โห มันเข้าสิงแล้วนี่หว่า
Nope. Nope.
โอ้โห โอ้โห มันหยุดไม่ได้แล้วจังหวะเนี้ย
Nope. Nope. Nope.
อีกพันหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าพันนี้ไม่ได้นี่ไม่เอาแล้วนะ ผมบอกเลย ผมจะพอแล้วพอ เฮ้ยได้แล้ว A บวก พอแล้ว พอแล้ว ผมว่าพอแล้ว กดเดี๋ยวมันยาวนะฮะ อ่ะ โอเค ก็ ไม่รู้ว่าจะหาเอสวะ เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะ ไว้ ไว้ค่อยรับนะ เป็น เฮ้ย น่าหาหมีมากเลยว่ะ จริงๆ โอ้โห ไอ้นี่ก็ไม่ได้ดีเลย ไป ไปเปิดอีกสักสี่ร้อยไหม เผื่อจะได้ เอส อีกอันหนึ่ง อยากได้ว่ะ โอ้โห ไม่มาเลยว่ะ โอ้ ขายไม่ได้แล้วด้วย เออ อืม ยังไม่อยากอัพอ่ะ ขยายที่เก็บไปก่อนแล้วกัน โหไม่มาเลย
Nope.
ไม่มาอีกแล้ว ขยายปะ โอ้โหเงียบมาก
Nope.
เงียบจริงๆเงียบสุดๆปะรอบสุดท้ายไม่ได้นี่ผมพอแล้วนะเออ
Nope.
โอเคพอ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว อ่ะยังไม่ <laughs> ยังส่งไปดีต่ออ่ะ เออมันแบบ เดี๋ยวมันจะไปไปใหญ่นะเดี๋ยวไม่มีเล่นอีเวนต์ไอ ที่มันจะมาในข้างหน้านะ อีเวนต์ฉลองครบกี่ปีของเขาอะ เนี่ย ใช้สาม ห้าเอ้ยครบนี่ โอเคเดี๋ยวผมค่อยรับแล้วกันนะเออส่วนไอ้นี่ก็เด็ดได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกัน อีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งหมดไปเท่าไหร่เนี่ยสองพัน สองพันเพชรเออก็ได้มาชิ้นหนึ่งก็ถือว่า ดีอยู่มั้งนะ เออ มั้งนะ ก็เกือบจะได้นี่อีกอันหนึ่งนะอาจจะได้ในครั้งใน ในวันต่อไปหรืออะไรนะมันน่าจะมีอะไรแจกฟรีอีกนะมาเปิดสุ่มๆกันแต่ว่าผมน่าจะไม่ใช้เพชรเปิดแล้วนะเออแม่งเปลืองว่ะหรือใช้ดีวะ ไม่รู้อ่ะ ไม่อยากใช้แล้วอ่ะ ไม่ใช้ละเออไม่ใช้นั่นแหละ ไม่เอาแล้ว โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ผ่านมา หลายนาทีนะก็สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฝากกดติดตามกันด้วยนะผมก็ ยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบบนี้เรื่อยๆนะ ซึ่ง ก็ที่ไม่ได้ทำก็ติดปัญหาหลายๆอย่างนะหลายๆคนก็ถามนะว่าเออผ่านไปนานมากๆแล้วนะก็ นั่นครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะขอบคุณจริงๆนะผมเข้ามารับชมกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ